สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกแล้วเนาะลูกเนาะ
ก็ Somying Channel แล้วจ้าวันนี้มาสองคนมากับแม่นะคะมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินกินหยังก่อนแม่
ยำตีนไก่วะ
บ่แม่นยำเลยโอ้ยตำเล็บมือนางพี่น้องจ้า
ยำ นั่งจ้า
มาเริ่มมากินน้ำกัน
เออ เออ
ไปเอาเลยแม่
จัด
โอ้ยสิได้ใส่มืออยู่นี่บ่ถนัด
มาเด้อพี่น้องมาเอ้ยใส่หยังก็ใส่โลดลูกเอ้ยแนวได้ถนัดเออแนวได้ถนัดกินเลย
เออก็ว่าซั่นล่ะ
นี่กิน กินแซ่บๆนัวๆกันเด้อพี่น้องเด้อ กินกับลูกสาวหลาละมื้อนี้ก็ได้ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มันสดหามันจังถึง
แซ่บถึงใจเอ้ย
มันอื้อกับเบอร์กับตัว มาเบิ่งอีหยังเอา มีพอเบิ่งอีหยังเสียงมันแสบมาก ส่วนน้ำเพิ่นเนาะ โอ้ยน้ำคือแสบใช่ปะ ฝีมือเป็นได้ไหม
แซ่บๆลูกเอ้ย กินแต่น้ำลูกสายมันกินน้ำลูกสาวหลาลูกน้ำลูกไผ่ก็กินแล้ว ฝากพ่อแม่ติดตามให้แน่เด้อค่ะเด้อ
โอ้
อ๋อมือไม่แสบแห้งพี่น้องเลย โดนๆลูกมายามเถื่อโอ้ย อบอุ่นหลายพี่น้องเลย
โอ้ย
แตงเผ็ดแตงแสบด้วยพี่น้อง
คือขาวเนี่ยย้อนใส่เสื้อตัวนี้ป่ะ เนาะ
<laughs> ตรงขาวเลยสีขาวจั๊ว
ไป โอ้ยยังบ่ขึ้นไหม สุกี้หมูกระทะเฮ้ย โอ้ย มันเห็นโดนกระแสบตัวไหน
อืม
โอ้หนาแสบเนี่ย
โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บลูกเอ้ย
โอ้เผ็ด
ได้
เนาะเผ็ด
ตั้งเผ็ดตั้งแซ่บ
เงือแม่เผ็ดออกไง
โอ้ยไม่ได้ลูกลูกเอ้ยกินน้ำปะ
เอาแม่เอา
อืม
อืม หน่อยข้าง จับได้ ออกเลยปะ
ออกแล้วลูก โอ้แม่ติดตามให้แน่เด้อค่ะเด้อของลูกสาวนี่เด้อ
สิหายได้ไหม
เอ้ย ลูกชายลูกไผ่เมียนเบิดละ คลิป โดนลูกหายไปโดนเติบลูกไปเฮ็ดงานลูกเลยบ่มีเวลาลงคลิปพี่น้องเอ้ย กำลังมาลงอีกอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เผ็ด ไม่บ้าง
สิได้ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อบอุ่นหลายแฮง เห็นพี่น้องกดไลค์กดอันนี้ให้โอ้ยดีใจหลาย
อืม
ของลูกชายก็ดีของลูกไผ่ก็ดี พี่น้องสนับสนุนหลายแฮงโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ กินสองคนก็สิเบิดตัวน่ะ
แซ่บแต่กระดอกลูกเอ้ย โดนๆได้มากินความลูกพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย พี่มือลูกสาวหลากะแซ่บอยู่ตัวพี่น้องเอ้ยนี่
สูตรน้ำนี่ก็แซ่บ น้ำมันเหนื่อยดีเนาะ เนาะ
อืม
มันหัวกันไหม
ว้าย หายไปโดนเติบได้ลูกยิงเลยเจ้า
เผ็ดตอนนี้
ว่ายังบ่ได้บ่ลูก
จะสิจับ ลูกขอน้ำจ้ะ ลูกสิให้อ่ะ
เดี๋ยวให้แม่กินก่อนลูก
โอ้ย
โอ้ยน้ำตาแตกน้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย
บ่เผ็ดบ่แซ่บบ่ส่วงเนาะเขา
อืม อืม
ได้อยู่บ่ เอาอะไรบ่
เอาหน่อยลูก เป็นไรเป็นไรพี่น้องเอ้ย
80เบิดแล้วเด้อ กินเบิดก็ลาพี่ลาน้องเพิ่นตัว
โอ้ย ลูกสิกินให้เบิดบ่ลูกบ่ อ่ะ
แม่บ่สู้บ่
โอ้ยแม่ก็สิสู้ตัวสู้ให้พี่น้องเป็นกำลังใจเนาะขอหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เพชรเป็นในกระสูเนาะพี่น้องเนาะกิน
เขากินข้าวเหนียวหน่อยเพราะ เผ็ดกินข้าวเหนียวไปได้ ไม่เอามันเป็นนะ
เอาสนุก
โอ้ยสองตอนพุ่นเด้
ปันกันบ่ลูก
เออทำไม
โอ้ แล้วหักแม่อยู่ตัว
เคยสิมาฮักแม่เนาะ
ยังคือทอนแม่อยู่ตัว กินกับลูกชายคือกันมีแต่ให้แม่กินโอ้ยมีแต่ผู้หักแม่เนาะโอ้ยภูมิใจหลาย
เกี่ยง
แต่ผู้หักแม่ลูกไผ่ก็คือกันมีแต่บอกให้แม่กินโอ้ยมีแต่ผู้หักผู้แพง ภูมิใจหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่สดแล้วนะ แซ่บแห้งมาก เอาหอยแครงมาจับมันจะแซ่บเนาะ
แซ่บล่ะ
แซ่บอีหลีเนี่ยโอ้
ฝากไว้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเอาอิ่มแบบไหม
โอ้ยแซ่บมาก
ค่ะสำหรับมื้อนี้ สมหญิงกับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ้า สำหรับมื้อนี้
สำหรับ
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย